สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า GIGA Dragon War นั่นเองนะครับเดี๋ยวในวันนี้นะครับมาแนะนำวิธีการฟาร์มเงินหรือว่าวิธีการหาเงินอย่างง่ายนะครับมีวิธีไหนกันบ้างนะครับอย่างแรกเลยนะครับตอนนี้รู้สึกว่าเหมือนจะมีกิจกรรมในส่วนของฮาโลวีนนะครับนะให้เราสามารถทำภารกิจตรงนี้ได้นะครับนะภารกิจตรงนี้นะครับเป็นภารกิจที่รู้สึกจะหมดปลายเดือนนี้นะครับปลายเดือนพฤศจิกายนวันที่ยี่สิบหกพฤศจิกายนนะครับประมาณนั้นยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดนะครับคือตรงนี้มันจะมี quest ที่เราสามารถรับ รับเงินได้นะครับเนี่ย รับไปเลยนะครับก็พวก item ตรงนี้นะครับเราไปฟาร์มจากพวกมอนทั่วไปมันจะ drop นะครับแล้วก็เอามารับ quest นะครับมีของรางวัลมากมายนะครับอย่างเช่นตัวนี้ด้วยนะครับที่น่าสนใจเนาะตัวนี้ก็จะเป็นการเพิ่มจำนวนทองที่ได้รับ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับรู้สึก น่าจะถาวรมั้งไม่เห็นเขียนอะไรบอกไว้นะครับคิดว่าน่าจะเป็นถาวรนะปกติถ้าเป็นแบบเปอร์เซ็นต์หรืออะไรแบบไม่ถาวรนะครับก็จะเขียนเวลาบอกไว้คิดว่าน่าจะถาวรนะครับอันนี้รางวัลตัวนี้โคตรดีเลยนะครับไปหาตัวนี้นะครับ ฮาโลวีนตัวนี้นะครับผมอ่า ก็ตัวน้องคิตตี้นะครับจะอยู่เมืองนี้ นี่ครับ ไปที่โลกเนาะเมืองนี้เลยนะครับกลางจอนะเห็นปะนี่ครับแล้วเราก็เข้ามาบริเวณตรงกลางของเมืองนะจะมีน้องคิตตี้ยืนอยู่ตรงนี้นะครับอย่าลืมมาแลกของรางวัลกันเลยครับน่าจะหมดปลายเดือนนี้แหละนะครับอันนี้ก็จะเป็นวิธีการได้ทองวิธีแรกนะครับอนอกจากนี้นะครับวิธีแบบง่ายๆนะใครที่มีเพชรแดงนะครับ เรามาที่ร้านนะครับร้านค้า แล้วก็มาที่ General Shop นะครับแล้วก็มาที่สกุลเงินนะครับตรงนี้เราสามารถใช้เพชรแดงในการแลก ห้าครั้งต่อวันนะครับคือรอรีก็ได้นะสำหรับใครที่แบบเออต้องการเงินเยอะๆนะครับเพชรแดงหาได้เยอะแล้วนะครับเอามาแลกตรงนี้ก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งนะครับสำหรับใครที่แบบเอออยากจะผลาญเพชรแดงนี่ครับหรือถ้าไม่อยากจะผลาญนะครับเราใช้ในส่วนของตัว แต้ม มิตรภาพนะครับจากเพื่อนนะมาแลกก็ได้นะครับแลกได้ห้าครั้งต่อวันก็คือได้ประมาณ ห้าพัน นะตรงนี้ก็ได้ประมาณแสนหนึ่งนะครับผมก็ถือว่าโอเคนะสำหรับใครที่แบบ อยากจะแลกอะไรแบบนี้นะผมแลกให้ดูนะ เนี่ยเห็นปะได้มาแล้ว สี่หมื่น แบบชิวๆนะครับแล้วก็ตัวแต้มมิตรภาพนะครับสีเขียวๆนั้นหาได้จากไหนนะครับหาได้จากการที่เรามีเพื่อนนะครับ ส่ง มอบของขวัญเปิดของขวัญกันหรืออะไรแบบนี้เห็นปะเนี่ยแต้มมันขึ้นเรื่อยๆนะครับรัวๆเลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่เราแบบสามารถหาเงินได้แบบง่ายๆนะครับ วิธีต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวนี้นะครับนี่ภารกิจนะครับแล้วก็มาในส่วนกิจกรรม มินิเกมตกปลานะครับเราสามารถหาเงินได้ด้วยนะครับตรงนี้เราสามารถเอาปลามาขายนะครับแล้วก็ ทำเงินได้ค่อนข้างโอเคเลยนะครับนะก็คือสามารถตกปลาได้วันละห้าครั้งนะครับเนี่ยมีคนมาตกค่อนข้างเยอะเลย ตอนที่เราตกปลาครั้งแรกนะครับอย่าลืมมาดูที่สารานุกรมด้วยนะครับมันจะมีสารานุกรมเกี่ยวกับพวกปลาอยู่นะครับก็ ให้เรามาเปิดก่อนก็ได้นะครับตรงนี้อย่าลืมนะเพราะว่าเปิดแล้วจะได้สถานะเจาะเกาะนะครับเนี่ยถ้าเราได้ปลาพวกนี้มาเปิดใช้งานก่อนนะครับแล้วปลามันก็จะหายไปนะที่เหลือวันต่อมาเราค่อยปลามาขายก็ได้นะครับเพราะว่าจะได้ status เพิ่มเติมนั่นเองนะครับตกปลา วิธีการตกก็แสนง่ายนะครับเดี๋ยวมันจะมีลูกศรวิ่งนะครับเป็นปลานะวิ่งมา ก็พยายามกดจังหวะให้ถูกนะครับ ให้มันหยุดพอดีกับกึ่งกลางอ่ะ เดี๋ยวมันจะมีกึ่งกลางเนี่ยให้มันให้มันหยุดพอดีนะครับ ให้มันพอดี เนี่ย โอ้โห ปลาดิ้นด้วย อื้อหือ เนี่ยตกปลาล้มเหลวนะครับ คือห่วยแตกมากเลยนะ คือผมจะไม่ได้เลยเหรอวะเนี่ย นะดูครับ นี่ครับ อ่า โอ้ย จะหลุดละ เดี๋ยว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  หลุดอีกแล้วท่านผู้ชม เสียหลักเสียหลัก คือตรงนี้ต้องฝึกกันดีๆนะ คือพยายามแบบ อ่า ให้มันหยุดดีๆนะครับ นี่ครับ ดู เอช พี ปลานะ กลางจอเห็นปะ นะครับ อันนี้แบบนี้ได้แล้ว คือตอนที่เราตกอะครับ พยายามสังเกตดีๆแล้วกันนะครับ อาจจะลองต่อนะครับ อ่า คือพยายามกด กดเร็วๆอ่ะ เนี่ย เลยพอ พอเริ่มกะจังหวะได้แล้วมันก็จะชำนาญขึ้นนะครับ เนี่ย เห็นไหม พอแบบ โอ้โห อย่างเจ๋งเลยนะครับ นี่ครับ วัตถุดิบชั้นดีเนาะ ลองอีกนะครับ เอาให้หมดเลยนะ ตกให้หมดเลยนะครับ สำหรับตรงนี้ ปึ๊บ อือหือ ทำไมครั้งนี้แบบดูเทพจังวะ โอ้ย ปลาดิน ปลาดิน เอากดไม่โดน <laughs> นึกว่าปลาดิน <laughs> คือก่อนหน้านี้ผมกะจังหวะไม่ถูกไง โอเค มันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวทีนี้เรามาดูราคาปลากันนะ แต่อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้นะครับ ผมให้มาดูตรงสารานุกรมก่อนนะครับ ถ้ามันปลดล็อกได้อะผมก็แนะนำให้ปลดล็อกไปก่อนนะครับ ตรงสารานุกรมตรงเนี้ย ถ้ามันปลดล็อกได้ปลาครบหมดเลยนะครับ ก็เปิดเจาะเกาะก่อนก็ได้นะครับ แต่ว่า ถ้าเปิดแล้วค่อยมาขายปลาเนี่ยผมทำตัวอย่างให้ดูเฉยๆนะครับ มาที่กระเป๋าเนาะ มันจะมีปลาอยู่ เนี่ยครับ อ่า ขายนะครับ ลองขายดูนะ เนี่ย หกพัน เนี่ย เจ็ดพัน นะครับ ก็คือถ้าเราขายพวกเนี้ยตกได้วันละห้าตัวนะครับ ก็ได้ตรงเนี้ยแล้วนะครับ น่าจะได้วันหนึ่งประมาณ สองสาม หมื่นแบบง่ายๆนะครับ แทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ส่วนตรงนี้เนาะ อ่ะ โอเคครับผม เดี๋ยวทีนี้เราไปดูวิธีต่อมานะครับ ไปที่ภารกิจประจำวันเลยนะครับ แล้วก็ภารกิจส่วนตัวนะครับ มันจะมี quest ทองอยู่ตรงนี้นะ นี่ผมลงไปแล้วรอบนึงนะครับ อันนี้มันขึ้นอยู่กับว่าเวลาเราตีเร็วหรือตีช้าด้วยนะครับ monster มันไม่ได้แบบแข็งแกร่งนะ ก็คือถ้าสมมติว่าเราใช้ในส่วนของพวกยา speed ในการโจมตีเร็วขึ้นนะครับ มันก็ช่วยเราได้ค่อนข้างเยอะนะ อย่าลืมนะครับ ใช้ skill ที่มันแบบกดใช้ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยนะครับนะ ลงมาก็จะได้แบบรวดเร็วนะครับ เนี่ย รอรอนี่ครับ เห็นปะคือถ้าใช้ skill ได้แบบรวดเร็วนะครับ เงินก็ขึ้นแบบรัวๆเลยนะครับ ถ้าใครที่แลกกิจกรรมในส่วนของฮาโลวีนมานะครับ เราจะได้ในส่วนของ item ที่ใช้ เงินตรงนี้คูณเข้าไปอีกนะครับนะมันก็จะได้เงินตรงนี้มากขึ้นนะครับท่านผู้ชมนะอย่าลืมเช็คพวกยามานาอะไรพวกนี้ด้วยนะครับนะไม่งั้นมันมันจะกดใช้ skill ได้แบบไม่ถนัดนะอันนี้ผมก็ใช้ buff ยา ตัวนี้ตัวนี้ที่เป็น item ที่เราได้มาจากการฟาร์มทั่วไปนะครับเนี่ยเพิ่มความเร็วในการโจมตีเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบห้านาทีนะครับจริงๆเพิ่มป้องกันก็ไม่ต้องใช้นะเพิ่มพลังโจมตีอีกก็ได้นะครับช่วยไปหน่อยนะเพราะว่ามันโจมตีแรงแล้วก็เอาหัวทีเดียวนะครับดูดิเงินก็ไม่ได้ อาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับแต่ว่าตรงนี้ผมว่ามันเป็นอะไรที่แบบได้เยอะสุดๆแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าจบแล้วจะได้เงินสักแค่ไหนนะครับคือมันใช้เวลาในการฟาร์มประมาณ นาทีครึ่งนะครับเดี๋ยวเรารอดูตอนจบแล้วกันเนาะเดี๋ยวผมจะให้ดูเงิน อ่ะโอเคครับผมอันนี้ก็จะเป็นสรุปนะครับอันนี้ไม่ได้มีเอ่อ item ช่วยในการคูณเงินแต่อย่างใดนะครับถ้ามีน่าจะได้เยอะกว่านี้อีกเยอะเลยนะครับนี่ได้ประมาณ ห้าหมื่น นะถ้าเราฟาร์มครบสองรอบก็เข้ามาฟาร์มตรงนี้ประมาณสามนาทีได้ประมาณแสนหนึ่งแบบง่ายๆแล้วนะครับนะ อ่ะ นอกจากนี้นะครับมันจะมีในส่วนของอ่า quest ตรงนี้ด้วยนะครับที่เป็นในส่วนของ co-op เนาะถ้าสมมติว่าเราสร้างปาร์ตี้นะครับเราจะใช้ตั๋วในการรับ quest ห้านะครับก็คือถ้าเราทำคนเดียวอ่ะเราจะใช้ ตั๋วหนึ่งรอบก็คือสิบนะครับเราสามารถได้เงินจาก quest ตรงนี้ด้วยนะครับถ้าสังเกตดีๆนะดูรายละเอียดก็ได้นะครับเนี่ยอันเนี้ย เราได้ quest ระดับ เอ เอ เอส นะครับรอบละ หนึ่งแสน พระเจ้านะครับตรงนี้นะทำตรงนี้นะครับก็ไปตีมงตีมอนแล้วก็ไปส่ง quest นะครับก็จะได้ในส่วนของเอ่อเงินเพิ่มขึ้นนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับภารกิจ co-op ตรงนี้มันขึ้นอยู่กับอะไรนะมันขึ้นอยู่กับตัว quest นะครับอันนี้มันสุ่มให้เราเนี่ยระดับ เอ เอ เอส นะครับ เออเราก็ไปรับนะ อันนี้เรารับไปแล้วนะครับเสีย ห้าแต้มนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปส่งแล้วก็เสียอีกห้าแต้มนะถ้าเพราะฉะนั้นถ้าเราทำคนเดียวอ่ะเราจะทำได้แค่สองรอบนะครับแต่ถ้าเราไปจอยปาร์ตี้คนอื่นเนี่ยเราเสียแต่ตอนที่ส่ง quest นะครับก็คือห้าเราสามารถทำได้สี่รอบเลยนะถ้าสมมติว่าได้รอบละ ห้าหมื่น ก็ได้ สองแสน นะครับแต่ตรงเนี้ย มันไม่สามารถการันตีได้ว่ามันรอบต่อไปมันจะเป็น หนึ่งแสน เหมือนเดิมหรือเปล่านะครับแล้วแต่ภารกิจนะว่าได้ภารกิจระดับ S S S หรืออะไรแบบนี้นะครับนะ นอกจากนี้นะจริงๆมันจะมีภารกิจในการฟาร์มตัว โซนะครับที่หาในส่วนของเศษพวกเนี้ย อ่า พวกตามลงตามรอยอะไรแบบนี้นะครับนะคือตรงเนี้ยเราไปปล่อยบอทฟาร์มไว้ก็ได้นะครับคือเงินมันได้อยู่แล้วพอเข้าใจป่ะมันมันได้เงินอยู่แล้วนะ เนี่ยเห็นป่ะเออเงินมันก็ขึ้นเรื่อยๆนะครับอาจจะไม่ได้เยอะมากนะ เนี่ยได้เรื่อยๆนะครับชิวๆไปเราฟาร์มตรงนี้ให้ได้ตัวละครทักหมื่นตัวก็ได้นะมัน reset ทุกตีสี่ใช่ไหมก็ประมาณนี้นะครับหลักๆในการหาเงินนะมีเวลาก็บอทนะครับคือเกมนี้เขาช่วยในการอำนวยความสะดวกเราค่อนข้างเยอะนะครับหรือมีเพชรแดงก็ไปแลกก็ได้นะครับ หาเงินค่อนข้างแบบง่ายอยู่แล้วเนาะเอาเป็นว่าวันนี้ก็มีวิธีการหาเงินคร่าวๆประมาณนี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ